เอาเอ็มจะถ่ายเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของพี่เอียวแบบขาวมากอะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สอแสบดากทีมนะครับ วันนี้นะครับ พี่น้อง
ปั๊มมัน
เอานะครับพี่น้องประชาชนนะ
มีแววว่าจะได้เข็นรถ
นะ นะพี่น้องประชาชน
มีเวลว่าจะได้เข็นรถ
มันมันตั้งแต่เป็นรถมาไม่เคยได้ตกเกขนาดนี้มาก่อน
อ่ะพี่น้องประชาชนนะนะ
ไอเรานึกว่าขึ้นทางด่วนไปจากเนี่ย ไปถึงอ่าอิมแพกมันจะมีปั๊มไม่มีเลย
ไม่มีปั๊ม
ปกติเคยเติมเต็มถัง
แต่เมื่อเช้านะพี่น้องประชาชนได้เติมห้าร้อยนะครับพี่น้องนะ
มันไม่มีปั๊มเลย
ไม่ความหมายผมจะเติมพีทีผมไม่เติมนั่นน่ะ
ความหมาย
แต่สิมันเหลืองสั่นพักกันเลย
และไอพีทีตอนที่จอดกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เติม
เออ เนี่ยถ้าผมไปเนี่ยเห็นปั๊มเชลเออเห็นเห็นปั๊มปตทผมก็ไม่เติมนะเฮ้ยบอกทำไมวะ
เอาไปกลับรถทำไม
ไม่เอาไม่เอาไม่กลับไม่กลับ
เขาเขา
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับเหยียบเส้นกูก็ยอมไปเข้าเลนนั้นทำไมวะน่ะ
เออ
กลับรถด้วย
กลับรถเลย
เกือบไปแล้วครับท่านพี่น้อง
นะพี่น้องประชาชน
ไม่เห็นแต่สอบอลเห็นปั๊มเลย
เนี่ยพี่มัน มันตั้งแต่เราไปกับมาเรามานี่ถึงสี่สิบโลหรือยังเนี่ย
ถึงแล้ว
แม่ถ้าถึงแล้วนี่
มาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย เออ ไปถามรปภก็ได้ โอ้ มืดตึบเลย
ตั้งแต่อิมแพกออกมาเนี่ย ไม่มีปั๊มสักปั๊มเลยพี่น้อง มาเส้นเนี้ย
นี่ไงปามปา
อันนั้นใช่ไหมแม่ครู
ม นู่นไปถามยาใหม่ข้างหน้าน่ะ คันข้างหน้า
โว้ยคือสิบ่มีปั๊มคือสิเฮ็ดบาป
บาปแล้วหมดอีหลีเนี่ยนี่เพิ่นเว้าเล่นมันมันเฮ็ดบาปเฮาคักเนาะเฮามานี่ยี่สิบกว่ากิโลบ่มีปั๊มเลยนี่จากพุ่นมา
ใช่
เฮ้ยอะไรขาวๆปั๊มหรือเปล่าแม่งชิบหายฮีโน่กับ KFC กับอีซูซุ
แปว
ฝุ่นปั๊มก็มีแต่ทางฝุ่นทางนี้บ่มี
ปั๊มมีแต่ด้านขวามือนะครับขาออกจากกรุงเทพไม่มี
ไหน
เออ ขวามืออ่ะ ใช่ใช่แค่เทกอ่ะ
เราจะไปกลับยังไงอ่ะ
นี่แหละกระโดดนี่เลยไป
นั่นนั่นใช่ไหมไอ้เหี่ยว
แม่แม่แม่
ใช่ใช่สีขาวอ่ะ
ป้ายขาวๆใช่ไหม
เอสโซ
เอสโซ
รับหน่อยรับหน่อย
เงียบ
ไปดับอยู่ปั๊มพอดีก็สิเดหัวรอคุณเขียว
ฮัลโหล โหลพี่เหี่ยวไม่ว่าง
พิธีข้างหน้าดิ
เอ้ยนี่เออเอสโซเอสโซ
อะไรของขวัญ อะไรของขวัญ
เอาเขาเห็นแตะโดนเลยเด้ล่ะหัวจะเห็น
เอสโซ นึกว่าฮีโน่ที่แรกอ่ะ
เอา
เขาว่าเอสโซเอสโซอยู่หัวตะหูจักเห็น
มาถึงกรุงเทพก็จริงอยู่จักอยู่แต่ในหลืบไหนหรอก
รอดตายค่ะ
รอดตายบุดบิด
เออ แค่นี้แหละ ถ่ายคลิปอยู่
บัดนี้ทัดไปอีกกันการนั่นเด้บัดนี้อิหยังก็
ปั๊มบ่อึดปะเนี่ย
ถัดไปอีกก็เชล
ฮะหาว่า
แมน
เออ รอดแล้ว
แล้วละบีเจ็ดอ่ะ
นี่แหละ ขวามือ
พูนพูนพูน
บีเจ็ดตรงไหนบีเจ็ด
เขาควักอยู่พุ่นนะ
บ่แมน
นู้นเขาเรียกอยู่นู้น
เอ้ย เขาควักกูกับโบมา
รอดตาย
เติมสักห้าร้อยดิ
เต็มถัง
เซลบีเจ็ดครับ
บีเจ็ดเต็มถังครับพี่
ครับเต็มถังเลย
บีเจ็ดเต็มถังครับ
ครับเปิดไฟเลยครับผม
เปิดฝาให้ด้วย
เดี๋ยวเปิดดูพี่
ก่อนเลยครับ
พี่มาดูเกณฑ์น้ำมัน มาดู
เดี๋ยว
เรารอดตายไหม
เอาไปเบิ้ง
สวัสดี
ก็ติดตามเนาะเผื่อใครคนนั่งขับ
สวัสดี
แหม
มาเปลี่ยนรถแล้วโอเคครับรถมีลูกค้า
ถัดไปอีกมันมีปั๊มไหมคะ
ฮะ
ถัดไปอีกมีปั๊มไหม
เยอะแยะเลยครับซ้ายมือบีพีบางจาก
เยอะแยะขนาด ก็ก็ไปเติมด้วยกัน
ปตท
ผมรอดใช่ไหม
อ่า ครับ
พีทีบางจาก
มีปั๊มเลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ได้รถคันนี้มาไม่เคยตกเกขนาดนี้
โชคดีมากเลย
ฮะ
มาก่อน ผมจะปิดแอร์เลยพี่น้องนะ
บอก
นี่เปิดแอร์คืนนะใช่ไหม
เปิดแอร์คืนแล้ว
หรอ
เอาเปิดเปิดอย่างนี้อะไรมันเหม็น
ไหนออกมาจากหลังธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
จับให้แน่
ออกมาจาก Impact
ว่าอยู่ครับเก็บล่าง
ออกมาจาก Impact อะไม่มีปั๊มสักปั๊มเลยพี่น้องดูอะเพิ่งจะขึ้น
โอ้สีไหนก็ได้
ผมว่าหมดประมาณพันหกละมั้งเนี่ย
ตื่นเต้น
อันแต่ว่าน้ำมันกรุงเทพมันไม่แพงเด็
จ้า
ยี่สิบหกบาท
เออเธอดูว่ามันจะหมดเท่าไหร่เอาถือไว้หมดเยี่ยว
ยี่สิบหกหกสี่
สีหยัง
นะ
นี่ยังเหรอ
เขียวไม่รู้แบบไหนวะ
นี่ยังคือเขียน
เอาเขียวไมโลมีคนเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ดีเซลบีเจ็ด
อ๋อ เหมือนใครอ่ะ ของใครว่าสีไมโล
ไปดูว่าจะหมดเท่าไหร่ครับ
หมดเท่าไหร่ เอาเต็มถังเลยใช่ไหมนี่
ครับ
ใช่
เสียดายไม่ได้เติมพีทีเนาะ
อุ้ยอยากได้สีฟ้าน่ะใครได้สีฟ้า
อีทีก็ได้แต้มเยอะเลยเหรอลิตรละแต้มไม่ใช่ปะ
แมน
ใคร
ลิตรละแต้มเต็มถังพันกว่าบาทก็สี่สิบห้าสิบแต้มหมดอะ
ใครนะ อ๋อเหรอ อ๋อ เออ เออเห็นว่าทาง
น่าจะประมาณพันหกอ่ะ
สีนั้นแหละ
มันหมด
เต็มถังนะ
เออ มันหมดจริง ๆ นะมันหมดแบบว่า
เอาไว้คือ สีเขียวอะดิ
ถึงพันหกแล้วเหรออันเนี้ยได้ได้เหลืออีกขีดหนึ่ง
เขาดูว่ารถเสี่ยท็อปจะเติมเต็มถัง
ได้กี่ลิตรเนาะ
ได้กี่ลิตรแล้วกี่บาท
ไอ้ต้น ขาวๆอยู่
มันเจ็ดสิบลิตรเลยพี่
ฮะ
มันเจ็ดสิบลิตรแต่ถังหนึ่งอ่ะ
เจ็ดสิบ
อ่าใช่
ประมาณสองพันสามอ่ะ
เออ
ไม่ถึงพันหกนี่แหละ
ไม่ถึง
ฮะ
พันหก
ไม่ถึงสองพันสาม
พันห้าพันหกนี่แหละ
มันต้องใส่
สองพันเอา
ไม่ถึงนี่จะตัดแล้วนี่
อ่าโอเค
ยัง
ประมาณพันพันเจ็ด
ไซส์ไซส์สาม
สอง
จ้า
สี่นะ
พันมา
พันเจ็ด
ไม่พันหกพันนั่นแหละเห็นไหมพัน
นั่นนะ
ไซส์สามสี่นะ
ประมาณพันหกกันแหละ
เพราะว่าคันนี้ไม่ถึงสองพันสักที
เอาไซส์
เหรอ
อ่า
ไซส์สามสี่แหม
หกสิบลิตรพี่ถังหนึ่งอะ <laughs> ถังละหกสิบลิตร
ใช่ ใส่ฟิตฟิตหน่อย
มันได้หกสิบลิตร
หนึ่งจุดเก้าผม
ประมาณพันพันหกนั่นแหละ
กำลังออกจาก เมืองทอง
มันหมดจริงอ่ะอีครั้งเนี้ยมันหมดจริง
อย่าง
ๆ เลยอ่ะ
หกสิบเท่าไหร่หกสิบลิตรพอดีเลย
หกสิบลิตรพอดี
หกสิบลิตร
เกลี้ยงถังเปี้ยเลย น้ำมันแล้วเกลี้ยงเกลี้ยงถังแบบสุดๆอ่ะ
หกสิบลิตรเราหารเท่าไหร่ปะหารหลักกิโลดู
เออ
มันจะได้ออกมาเป็นเลทค่าน้ำมัน แคนตาลูป
เดี๋ยวเราไปจอดเข้าปั๊มอยู่ที่ปตทอีกที
เออ
ได้พันหก
แม่พันหก
เป๊ะเลย
พันหกก็เป็นหกสิบลิตรพอดี
หกสิบลิตร
โยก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 
ลงแล้วครับผม
โยกโยกโยกให้มัน
พอเขาเอาหัวใจายนี่แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
มันหมดจนแบบพี่รถคันนี้ถังหกสิบลิตรหมดจริง ๆ พี่
หก
อ่า มันหมดแบบว่าไปต่อไม่ได้แล้ว มันจะหมดแล้วอะ
น้ำเอา
อูสามชาติสายข้างหน้าหน่อย
พันหกค่ะ หมดจริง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 จังจัง
เกือบ
ถ้าอีกสักประมาณสามกิโลเมตรนี่ไม่รอด
ทำไม
จ่ายยัง
ใจเรา
เอาเงินทอน
ถึง
ถ้าอีกสามกิโลเมตรไปไม่รอดแน่นอน เพราะว่า
ถึง
มันหมดจริงพี่ มันหมดแบบ ผมผมเหยียบคันเร่งอ่ะมันจะเป็นแบบเหยียบไม่ขึ้นเลยอ่ะ
รู้เลยใช่ไหม
ใช่มันคือมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
มันอยู่ที่ใคร
ไอเรานึกว่าที่แรกอ่ะขึ้นทางด่วนไป เราจะไปเติมใกล้ๆอิมแพค
อย่าไปหากิดเชียร์นั้น
ทีนี้พอไปวนอิมแพกกลับมาก็ว่านึกว่ามันขึ้นทางด่วนลงมันก็จะมีเนาะป๊าดจำเอาไว้นะพี่น้องนะมันไม่มี
หมดน้ำมันสองพันเลย
กี่ลิตรนะหกสิบลิตรเหรอ
หกสิบลิตร
ใช่
สี่ร้อยครับไป
มันหมดจริงๆ
ถังเล็กเนาะ
ฮะ
ถังเล็ก
ถังเล็ก
ถังนี้
อืม
ปกติถังนี้ก็หกสิบไปเลย
อ่ะไปแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ฟอร์เรนเจอร์สองพันเด้อ
ฮะ
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะเจอเจอคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย.